ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่อำเภอประขางครับมางานมูลบุรีมิวสิกเฟสติวัลมูลบุรีมิวสิกเฟสติวัลเป็นงานที่จัดมาใหญ่สุดเท่าที่ที่จันเคยมีมานะครับเออตอนนี้พี่ตั้มก็ไม่ไม่มีบัตรเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเเอาหน้ากาศนะครับไม่เดียวนะครับผมแ 199, ต่199เาท๋ยวหน้า รอมาณะนะครับมาณะบอกจะมา5้าโมงนะครับวันนี้4ี่โมงครึ่งต้องรอครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามนาจานขับไม่มาเลยนะครับจางขาวไม่น้ำคดอ้ะใครรักที่น้ำคดอยู่ชวนชวนมาด้วยทำไมทำไมไม่ชวนข่ามาด้วยเดี๋ยวไปตรงไหนเราจะได้ไปตั้งโต๊ะรอครับมาครับมาครับกำลังรวมตัวแล้วครับไปเอาหน้ากล้องเาหน่อยมาเลยมาเลยมาเลยกำลังรวมตัวแล้วนะครับรอครับเดี๋ยวผมรอหน้าเวทีครับรอเต้นอยู่ เมาแล้วก็ขึ้นไปบนท uh. ีเลยทีนี้เฮ้ยครับอยนัด5โมงมาจนพวกนีแค่จะลงเล้าดีจนได้ครับเฝ้าชายทนนี่นะเฝ้าได้หรอนี่คือแถวใช่ไหมเข้แล้วครับพี่เข้ามาแล้วนะครับงานด้านในก็นั่งกินเบียร์อยู่นอกตรงนี้นะใช่ครับไม่ได้อะไรมาก ไอภารกิจเราต่อไปทําอะไรครับตั้มหิวมากเลยครับหาที่นั่งจัดอยู่เนี่ยไม่ได้จัดข้าวแล้วจัดเบียร์พัดบอสเราข้งนี้คือบอสิสลามนะครับจะอยู่ถึงนะครับเออคิดว่าคงจะหลับไปก่อนครับไม่ไหวไขข้อเสื่อมหมดแล้วครับไขแก่ก็เสิร์ฟท้ายไาเรียบร้อยไปเข้า้องแรมเหมือนเสียความรู้สึกลำบากมากหาที่นั่งจัดครับเราพี่ตั้มเดินซื้อเบียร์ได้ทั้งคืนได้ครับนี่ขอให้มา เขาจะมีอะไร ซื้ออะไร๋อเขาถามที่ไรซือว่าถามเขาบเาบกทำไมไม่ชวนเอ็ได้วยครับทำไมไม่ชวนเป็ดไปด้วยเอ็ดเอ็ดกลวเมยครับ ฉัันยงงคงใจชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันผกลงทุกคลานเท่าไรมันกลับไปจบที่ตรงไหนแต่จะากยังไงก็ต้องไปให้ถึงที่สุดทาง พอนียกให้คะแนนเจเต็มสิบก่อนจะไม่โดนเลย

i should go now